สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากหนุ่มอุดรเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้ก็สิมีทั้งเลขคำนวณนะคะ แล้วก็เลขที่ภูมิเพิ่นมาบอกเป็นโตนะคะ บอกว่าล่างคู่เดียวบ่ต้องกลับพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของหนุ่มอุดรสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า มื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขคือเก่าล่ะค่ะ
ครับผม
จ้า เอาได้ละไปเนาะค่ะ ตัวเลขนั่น
ครับ ได้ละเม็ดเดียวเลยครับ
โอ้ เม็ดเดียว
ครับ ตรงๆ เลย บ่ต้องกลับพร้อม
ค่ะ
ครับ เอาเลขสูตรซะกันเนาะครับเนาะ
จ้า
เลขสูตร เลขวิ่งมันสิเป็น 4 กับ 6 ครับ
ค่ะ
ครับ ตัวประกบมันก็สิมี 8 มี 5 มี 3 ครับ ตัวประกบ
มี 8 มี 5 มี 3 ค่ะ
ครับ นี่เป็นเลขสูตรของบนครับ
จ้า
ครับ ตัวประกบ ครับ จับให้ครับ
จ้า
เป็นเลขฝันเม็ดเดียวครับ เม็ดเดียว เลขฝัน 28 ครับ ล่างอย่างเดียว
28 ล่างอย่างเดียว บ่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ
บ่ต้องกลับเลย
ค่ะ อันเลขสูตรนี่บ่จับคู่ให้บ่คะ
เลขสูตร ผมจับแล้วมันบ่เข้า ผมก็บ่อยากจับครับ งวดนั้นผมก็จับไปมันก็บ่เข้า
จ้ะ
มันเป็นเลขเบิ้ลมา
จ้ะ
คันมันจับกับผมก็ได้จับไอ้ 453
โอ้ ถ้าจับนี่ก็สิเป็น 453 เนาะค่ะเนาะ
ครับ คันจับ
จ้ะ
แต่เลขผมมั่นใจคือเลขล่างนี่ 28 เลข 28 ผมมั่นใจเลยครับ งวดนี้
ค่ะ
บ่มีพลาดครับ 28 เม็ดเดียวเลยครับ
จ้ะ ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
เพราะว่าไอ้เลขมื้อวันพระเนี่ย ปู่เพิ่นมาหา เพิ่นก็บอกเลย บอกเป็นโตเลย
โอ้ ค่ะ
28
ค่ะ
บ่ต้องกลับพร้อมว่าหั่น เพิ่นบอก
อันนี้ล่างสำหรับ 28
ครับ ผมคิดว่ามันเป็นเลขล่างนะ
จ้ะ
เดี๋ยวล่างหรือบนก็บ่รู้ครับ เพราะว่ามันเป็นเลขฝันเนาะ มันเลขคำนวณ แต่ว่าผมคิดว่ามันสิเป็นตัวนี้แหละครับ เป็นเลขล่าง แต่ว่าก็เอาบนไว้นำก็ได้ครับ มันเลขบ่ต้องกลับพร้อม เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับ
โอ้
ขึ้นวัน
จ้ะ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อว่าติค่ะ
เพิ่นบอกเอาตรงๆ เลยว่าซั่น มีเท่าใดอัดเข้าไปเลยเพิ่นบอก
จ้ะ
กำลังสิไปแล่นซื้อลอตเตอรี่
เอ้า มันคือบ่ค่อยได้ยินเสียงคะ
แล้วผมเปิดลำโพงบ่
เออ มันเป็นบ่ได้ยินเสียงแหน่บางเทื่อนะคะ
ครับ มันคลื่นบ่ดีแล้วนะ
จ้า
นะ 28 เม็ดเดียวครับ บ่ต้องกลับพร้อมล่าง
จ้า
กันไว้กับ 38 นะครับ ตกกันมันกันแน่ บ่เทื่อมันลง บ่เทื่อมันขึ้นครับ
โอ้ กันนี่คือ 38 แต่ว่าที่ปู่เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบอกตัวเดียวคือ 28 เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
28 เน้นๆ เลยครับ เพราะว่าเพิ่นบอกพร้อมว่าบ่ต้องกลับ เพราะว่าปู่นี่เพิ่นให้มา ถ้าว่าเพิ่นให้มา มันส่วนหลายมันจะเป็นตรงๆ โลด
จ้ะ
ครับ
จ้ะ 28 ล่าง อันนี้เป็นเลขความฝันกันไว้คือ 38 นะคะ ส่วนเลขประกบคู่นี่ เลขสูตรคำนวณเนี่ย เลขวิ่ง 4 กับ 6 เลขประกบมี 8 5 3
ครับ
ค่ะ แต่ว่าจับคู่นี่ก็สิเป็น ถ้าให้จับคู่นี่คู่เดียวคือ 453 เนาะค่ะเนาะ
ตัวเด่นๆ ตัวเด่นๆ เลขที่ว่ามันเด่นๆ เลขเด่นนี่มัน ผมมั่นใจ 6 ครับ เลขคำนวณนะครับ
มั่นใจ 6
ครับ ฟันที่ 6 ตัวเดียวครับ
โอ้ ฟันที่ 6 ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ สำหรับคำนวณ มั่นใจว่า 6 นะคะ งวดนี้ หลานน้อยบ่บอกเลขบ่งวดนี้นะคะ
บ่ครับ บ่บอกเลยงวดนี้
จ้ะ
นิ่ง คือใดบุท่านใกล้มื้อ ใกล้มื้อเพิ่นสิลอยลงบอกอยู่ เพราะว่าบ่พากันแจขึ้นไปนานะ ให้แจอยู่แต่บ้าน
อ๋อ จ้ะ
ว่ามื้อนี้แหละว่าสิพาหลานขึ้นไปนา
ค่ะ หาเทื่อเพิ่นบอกติ
ครับ
จ้ะ
ตามนั้นแหละครับ เลขที่ว่าปู่เพิ่นมาบอกหั่นก็ 28 บ่ต้องกลับ
จ้ะ
ตัวเดียวเน้นๆ เลยครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจหน่วย ว่ามัน 99 เปอร์เซ็นต์พุ้นเหรอ เลขงวดนี้
ค่ะ 28 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มีส่ำนี้บ่คะมื้อนี้น่ะ
ครับ ครับงวดนี้
จ้ะ จ้ะ
ส่ำนี้แหละ
ถ้าหลานน้อยบอกเลขก็อย่าลืมกิ้งกลางมาบอกนี่เด้อ
ครับผม
จ้าจ้า
เดี๋ยว ผมไปหับบอกครับ
จ้า เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ
ครับผม ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากหนุ่มอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับเลขวิ่งงวดนี้นะคะ 4 กับ 6 ค่ะ เลขวิ่งมี 4 กับ 6 นะคะ ส่วนเลขมาประกบนะคะ มี 8 5 3 ซึ่งหนุ่มอุดรลาวก็บอกว่าเด่นให้คือ 6 นะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ หนุ่มอุดรลาวก็เลยจับคู่ให้คู่หนึ่งค่ะ สำหรับเลขคำนวณนะคะ มี 4 5 3 นะคะ 453 หรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิเอาไปประกบเองก็ได้นะคะ ส่วนเลขวิ่งของเราเนี่ยเข้ามาทุกงวดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็มีเลขความฝันพร้อมนะคะ ภูมิเพิ่นก็มาบอกว่าล่างคู่เดียวคือ 28 ล่างคู่เดียว 28 เนี่ยบ่ต้องกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องกลับนะคะ สำหรับตัวเลขล่างนะคะ เพิ่นมาบอกเลยนะคะว่าให้ซื้อล่างตัวเดียว บ่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าหนุ่มอุดรลาวก็เลยกันไว้นะคะ กันไว้คู่หนึ่งคือ 38 พี่น้องคะ แต่ว่าส่วนภูมิเพิ่นมาบอกเนี่ย มีตัวเดียวเป็น 28 นะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขจากหนุ่มอุดรนะคะ ลาวก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดอยากสร้างใส่วัดใส่วานะคะ อยากเฮ็ด อยากสร้างโรงครัวนะคะ ใส่วัดนะคะ ช่วงเมษานี่แหละ ลาวสิเริ่มลงมือติดต่อสร้างอิหยังได้แล้วนะคะ เหลือแต่เวลาที่สิสร้างคือเดือนเมษาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตัวเลขนะคะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ เป็นแนวทางซื้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดพี่น้องคะ คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่ภาคอีสาน พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขชุดนี้ก็อย่าลืมนำไปซื้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ผู้ละใบสองใบนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ให้เทียมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไปนำกันนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้ค่ะ จากหนุ่มอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ